สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เรามาหาเจ้า Next Gen เจอแล้ว นี่ ตามคำสัญญา นิ้วก้อยเกี่ยวก้อยสัญญาเลยกิ้งกิ้งกันเลย เนี่ย สัญญาแล้วว่าจะพามาดู Next Gen แคท สามสองศูนย์ รุ่นนี้รุ่นอะไร ไม่ต้องอยากรู้ แต่อยากรู้แค่ว่าหัวหน้าจรอยได้ลองขับแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ นี่เด็กได้อ่ะ เออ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  หัวหน้าจรอยหัวหน้าจรอย เออ เออ อย่าไปขับของเขาโหดนะเจ้าเด้อ เอาพอดีพอดีนะ ว้าว เอ๊ะว้า เขาแกเขาเสียหายเด้อ บ่ได้ใจดีคือเท่าแกเฮาเด้เฮาบ่ทันเห็นเบิ่น โอ้โห ก็ฟันปีศาจพอสมควรนะทุกคนเนี่ย เอา โอ้โห อาโน่มาลุกขับตั้งแต่ตอนตีสี่นะคะทุกคนค่ะ เนี่ย ตอนตีสี่ โอ้โห ตอนนี้ก็ได้ไปหลายเที่ยวพอสมควรเนาะมีรถเข้าออกตลอดเวลาเลยทุกคนค่ะโอ้สุดยอดจริงๆขออนุญาตเอ่อ ขออนุญาตคน คนขับรถรถพ่วงด้วยนะคะขออนุญาตถ่ายนะคะอ้าวหัวหน้าจรอย จัดไปจะเอาสักกี่พ่วงดีวันนี้ช่วยแบ่งเบาน้องชายหน่อยเหนื่อยแล้วโอ้โหลีลาใช่ย่อยนะเราอ่ะนี่ เป็นยังไงล่ะ มาเจอเน็กเจนแล้วถูกใจไหมอ่ะโอ้โหถือว่าโอเคนะทุกคนค่ะเนี่ย ชอบเลยอ่ะ อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะตั้งใหม่ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ เอาถอยถอยถอยอาโนบอกถอยถอยโอ้โหเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ คักอยู่
ไม่รู้ โรเดน
เนี่ยสู้ๆ
นี่มึงคะแนนนะ
ดูเขายิ้มนะคะดูทุกคนเขายิ้มนะคะแหมหัวหน้า เกินไปแล้วเกินไปละ โอ้ยตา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 ย เฮ้ย โห โอ้โห ดูเท่ไปอีกแบบนะ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> เฮ้ย เจาะชั้นหินสบายๆเลย เอฟ ซี เอ้ย เนี่ย พละกำลังนางหนักแน่นมากเลยทุกคน โห โดนใจหัวหน้าจร๊ยหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยว เดี๋ยวให้หัวหน้าลองขับดู แล้วเราค่อยมาสัมภาษณ์หัวหน้าจร๊ยกัน เฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะอย่าให้ตกใส่รถเขาเฮ้ย <laughs> โอ้โห นะ พี่ก็เป็นแมคโคร น้องก็เป็นแมคโคร ขี้ไหลแหง เออ สิบหก อ่ะรีดให้เขาหน่อยรีดให้เขาหน่อยเออเพื่อความปลอดภัยเขาขี่ไปขี่มา โอ้โห โอ้โห ไม่เอา เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว โอ้นี่ค่ะ มีสองตัวนะคะเจ้าแคทมีสองตัวแต่ตัวนั้นไม่รู้ว่าใครขับนะ นี่อุ้ยมีกล้องด้วยนะมีกล้องหลังด้วยค่ะทุกคน เออเฮ้ย
ไงต้องกัน
ต้องไปยืนฝั่งนู้นไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเห็นล่ะ โอ้ คุ้มค่ากับการมาค่ะทุกคนค่ะ คุ้มค่ากับการมา เนี่ยเห็นไหม โอ้โห โอเคค่ะ ตีดค่ะ เย้ อาชีพขับแมคโครที่นี่นะคะ ตื่นก่อนไก่โฮนะคะ เพราะว่าไก่โฮประมาณสักตีห้าแต่เราตื่นประมาณตีสี่นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อเราขุดลุกมาขุดให้พี่ๆรถพ่วงนู่นไปนู่นแล้วนู่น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 ดันขึ้นไปแล้วค่ะปาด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 ไปนู่นแล้ว ว้าว โอ้โห สุดจัดค่ะทุกคนเอ้ย นี่ ส่วนหัวหน้าจร๊ย ก็เอ่อ นั่งขับอย่างสบายใจเลยนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห ได้โอกาสมาทดลองแล้ว ทดลอง ของแท้ของจริง นี่ไม่ได้ไปทดลองที่ศูนย์ ไม่ได้ไปทดลองที่ของใคร มาทดลองที่ที่ท้องชายขับเลยค่ะทุกคนค่ะ ถูกใจ ถูกใจเจ๊บอกเลย เจ๊ชอบมากเลยนะบอกเลยจะพึ่งปลื้มมากเลย คือนาง นางโออ่ะนางโอเคมากเลยค่ะ โอ้ยโดนใจเจ๊โดนใจเจ๊ เออ โน่นอ่ะ ว้าว ลูกพี่เอ้ยลูกพี่ อืม <laughs> น้องชาย น้องชายโน่แซวว่าอาโน่ทำไมขับดูเหมือนช้าเพราะพี่ชายขับไม่เหมือนเร็ว จริงเหรอ เอฟ ซี อ้าวขอคอมเมนต์หน่อยขอคอมเมนต์หน่อยว่าหัวหน้าขับเร็วหรือขับช้านะ เนี่ย เขามีมาตรวัดน้ำหนักด้วยนะ เอฟ ซี โอ้ แก้วอ่ะแก้วมากเลยทุกคน เนี่ยน้ำหนักที่ออกจากปุ้งกีอ่ะแต่แต่ละน้ำหนักอ่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเขาจะมีเขาจะไปประมวลที่หน้าจอให้เลยนะโอ้ perfect อ่ะ ใช่ป่ะ นี่แบบนี้สิโอ้โหถ้าได้ไปให้หัวหน้าจรอยนี่ไม่มีเกินแน่นอนเลยใช่ป่ะเนาะกี่ปุ้งกีชั่งน้ำหนักไปในตัวเลยรถออกไปกี่ตัน โอ้โห นี่แหละค่ะคือเทคโนโลยีมันทำให้เราแบบ ได้ดังใจจริงๆค่ะทุกคนค่ะเป็นยังไงล่ะคะสำหรับการขับเน็กเจนของหัวหน้าจรอยวันนี้โดนใจ เอฟ ซี หลายๆคนหรือไม่ถ้าผิดตกประการใด เอฟ ซี ก็ขอเอ่อเจ๊พึ่งต้องขอประทานโทษประทานอภัย เอฟ ซี ด้วยนะจ๊ะ อ้าวหัวหน้าจรอยจัดให้พี่พ่วงยาวไปแล้วได้สองพ่วงแล้วนะทุกคนเอ้ยเออจือบ่เจ้าอ่ะฮะบ่อยากลงตีลงบ่ <laughs> โอ้ย เบิ่งส่งคือสิบ่อยากลงล่ะพี่น้องเอ้ย เอารีดให้พี่เขาดีๆรีดให้พี่เขาดีๆเพราะว่าจะได้ไม่ต้องอ่าตีดแล้ว โอ้โห โอ้ โห อ่ะ โอ้โห ว่าน่ะว่าน่ะ อย่าขับของเขาแห้งไรเด้อ เขาสิหายเอาดิ <laughs> โอ้ยสายโหดของฉันนี่ เป็นยังไงคะทุกคนคะขับเน็กเจนก็โหดเหมือนกันนะ โอเค โอเคทักทายยามเช้าค่ะ <laughs> ว้าว โอ้โห อ่ะเอาให้ขึ้นมานี่เขาให้ขึ้นมานี่เออเอา พี่ไอ้น้องสั่งพี่ค่ะเอามา โอ้โห เอา มามา
ถ้าเราจับโดนแล้วก็กดล็อกมันจะไม่ทำงาน
โอ้โห ไอ้เหี้ย perfect อ่ะ
รถ safety
อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่จรวยมาแล้ว เออ คักยูคักยู เนี่ย การเดิน การเดินนี่เป๊ะกับเจ้าแคทเลยค่ะทุกคนค่ะ เอ้ยว่าแมนสิ
วันไหนเนี่ยไอ้ที่รถเราก็ดี
เริ่มแล้วเริ่มมีข้อตกลงกันแล้วค่ะทุกคน ไอ้ยา นี่
ไปได้โดยนี่กิน
โอ้โหโดนใจ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ท่าเขาเลยค่ะทุกคนค่ะนี่อะไรค่ะท่าของหัวหน้าจร๊ย นี่ เป็นยังไงคะ
เดี๋ยว
แก้ว
นี่ดูเลยนี่ เลย
โอ้โห แก้วเลยใช่ไหม ดูเขายิ้มนะคะทุกคนค่ะ
เฮ้ยเพลงจัดไป
โอ้ย ยิ้มไม่หุบแบบนี้มีโดนค่ะโดนใจอ่ะหลายเท่าเลยอ่ะไอ้เยอะ
ยอดธนูเมื่อไรบอก
โอ้ย
นาบีอ่ะ อ๋อ
อ๋อ
ดู เรื่องถูกลือชอบความเสี่ยงสูง รู้ว่าลือรู้หรอ
โยโรโดยเดโฮโล
ที่เรียกโมหรอพวกเราได้เห็นทอยดู
อ๋อ อ๋อแซะดินลงมา
ทำความสูงเลย
เออไอ้ที่พูดเนี่ย
<laughs> อ่ะ bye bye ไป เอฟ ซี ก่อนเร็ว
ไปอาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำก่อน bye bye ครับ เย้ <laughs> เราก็จะ bye bye ไปพร้อมกับเจ้าในอ่า CAT เน็กเจน คันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า bye bye morning ยามเช้าค่ะสวัสดีค่ะ
เจ็ดโมงเลย
เจ็ดโมงยัง